สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางได้ดำเนินการตรวจสอบพื้นที่เผาไหม้ เบิร์นสกา ของจังหวัดลำปาง คณะกรรมการหมู่บ้าน ได้ทำการตรวจสอบพื้นที่เผาไหม้ไปแล้วทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แปลง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด จากการตรวจสอบพบว่าไม่พบการเผาในพื้นที่จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด แปลง และพบว่ามีการเผาในพื้นที่จริง แต่ไม่ใช่เกษตรกรเป็นผู้เผาจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แปลง ทั้งนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง จะเร่งดำเนินการตรวจสอบพื้นที่ที่เหลืออีกร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดสาม ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว การเฝ้าระวังการระบาดศัตรูพืช ขอแจ้งเตือนสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกลำไย ให้ระวังการระบาดของเพลี้ยแป้ง ซึ่งจะเข้าทำลายโดยดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบ ยอดอ่อน ช่อดอกและผล หากระบาดรุนแรง จะทำให้บริเวณที่ถูกทำลายเหี่ยวแห้ง และเพลี้ยยังถ่ายมูลที่เป็นแหล่งเพาะของราดำ ทำให้ลำไยเสียคุณภาพ แนะนำให้เกษตรกร หมั่นสำรวจแปลงทุกสัปดาห์ และปฏิบัติตามหลักวิชาการ หากพบไม่มาก ให้ตัดส่วนที่พบไปเผา หรือทำลายทิ้งสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง ขอเสนอแนวทางการบริหารจัดการ ภัยพิบัติด้านพืช ในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรักษาความมั่นคงของภาคการเกษตร และลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับเกษตรกรในพื้นที่ การจัดการภัยพิบัติแบ่งออกได้ เป็น สี่ ระยะสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง ระยะลดผลกระทบด้วยการยกระดับการระบายน้ำ การปรับระบบแปลงและใช้พันธุ์พืชที่เหมาะสมสอง ระยะเตรียมพร้อมโดยการเร่งการเก็บเกี่ยว จัดพื้นที่ปลอดภัยและติดตามข่าวสารเตือนภัยอย่างใกล้ชิด สาม ระยะตอบสนองโดยการให้คำแนะนำในพื้นที่ และสำรวจความเสียหายอย่างรวดเร็ว สี่ ระยะฟื้นฟูหลังภัยด้วยการสนับสนุนพันธุ์พืช การบำรุงดิน และการให้คำปรึกษาเชิงลึกแก่เกษตรกร นอกจากนี้ยังมีการวางแผนบริหารจัดการความเสี่ยง เฉพาะตามลักษณะของ ห้า กลุ่มพืชได้แก่ ข้าว พืชไร่ พืชสวน พืชผัก และพืชน้ำมัน โดยพิจารณาจากความเปราะบางของแต่ละพื้นที่เป็นรายกรณี โดยมี สาม เครื่องมือสำคัญในการดำเนินงาน ได้แก่ หนึ่ง การใช้แผนที่ความเสี่ยง กรมส่งเสริมการเกษตร ได้จัดระดับความรุนแรงของพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม เป็น สาม ระดับ ซึ่งจังหวัดลำปางมีพื้นที่การเกษตรที่เสี่ยงต่อน้ำท่วม รวมทั้งหมด สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบสาม ตำบล คิดเป็นพื้นที่กว่า หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ โดยจากการวิเคราะห์ข้อมูลของจังหวัดลำปางพบว่าไม่มีพื้นที่เสี่ยงสูง ที่เป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมมากกว่า แปดถึงสิบ ครั้งในรอบ สิบ ปี แต่มีพื้นที่เสี่ยงปานกลางคือมีน้ำท่วม สี่ถึงเจ็ด ครั้ง ได้แก่ตำบลนาแก้ว ตำบลวังพร้าว และตำบลไหลหิน อำเภอเกาะคา การใช้แผนที่ความเสี่ยงช่วยให้สามารถวางแผนเชิงพื้นที่ได้อย่างแม่นยำ สอง ระบบเตือนภัยที่เข้าถึงเกษตรกรอย่างรวดเร็วและเชื่อถือได้และ สาม การมีส่วนร่วมของเกษตรกร ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการป้องกันและฟื้นฟูจากภัยพิบัติ สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง มุ่งมั่นทำงานเชิงรุกบนพื้นฐานข้อมูลที่แม่นยำและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้เกษตรกรจังหวัดลำปาง ก้าวผ่านฤดูฝนนี้ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน อย่างไรก็ตาม ช่วงเวลานี้เป็นฤดูกาลเพาะปลูกข้าวนาปี เมื่อทำการเพาะปลูกข้าว พืชไร่ พืชผัก หรือพืชอายุสั้นแล้ว เกษตรกรควรขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ภายใน สิบห้า วันหลังการเพาะปลูก และไม่เกิน หกสิบ วันก่อนการเก็บเกี่ยว สำหรับไม้ผลและไม้ยืนต้น เกษตรกรควรแจ้งขึ้นทะเบียน หรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหลังปลูกแล้วไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน หรือที่ยังยืนต้นอยู่ และสามารถเลือกเข้ารับบริการผ่านช่องทางการบริการของรัฐได้ สาม ช่องทางโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้แก่ หนึ่ง แจ้งข้อมูลด้วยตนเอง ณ สำนักงานเกษตรอำเภอ ตามที่ตั้งแปลงปลูก หรือจุดให้บริการที่เจ้าหน้าที่ประกาศไว้ สอง แจ้งผ่านเว็บไซต์ e-form ด้วยตนเอง สาม แจ้งผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook เฉพาะเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิม สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางขอประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกร แจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้ข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อให้ภาครัฐสามารถวางแผนการผลิต การตลาด ส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม รวมถึงจัดทำโครงการมาตรการต่างๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งจะส่งผลดีและเป็นประโยชน์กับเกษตรกร ดังนั้นเกษตรกรไม่ควรละเลยการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน ด้วยความปรารถนาดี จากสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง